โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้ก็อยู่ที่ สระบุรีครับ ร้านบังฝุ่น ดูนะพี่น้อง ม้วนนี้นี่ใส่สิบล้อ ใส่หกล้อนี่เต็มหนักอึกเลยนะนี่ พอดีไหมแต่เริ่มอันนี้บางไปเหรอ นู่นนะนู่นไอ้ม้วนนั่นน่ะพอดี
ทางนี้นี่ใหญ่เยอะๆนี่มันดีด
อ๋อ ยิ่งใหญ่เยอะยิ่งเหนียวใช่ไหม อันนี้มันผ้าใบกี่ชั้นเนี่ย ดูเขาตัดครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ น่าจะเป็นร้านใหญ่ที่สุดในสระบุรีแล้วมั้ง ใช่ไหมตะเลิบ เออ เดี๋ยวผมมาดูทีเด็ดครับตะเลิบพามาดูรถนี้หน่อย <laughs> ทีเด็ดเลยครับ ยำเลยอะ รถแต่งครับรถแต่ง <laughs> ใส่ผ้าใบแผ่นเต็มนะฮะนี่ จวดไหมล่ะพี่น้อง <laughs> เออผ้าใบเขาเยอะครับผ้าใบเยอะ เสี่ยอันก็มาเอาอยู่นี่เลยไปใส่ให้ลูกค้า ขนาดนี้พอดีครับเนี่ย ความหนาพอดีเลย ไม่รู้ว่าขายยังไงนะครับเนี่ย ไม่รู้ขายยังไง ดูอะ มีแต่ม้วนใหญ่ๆเลย นี่เขาก็รับใส่ติดตั้งด้วยนะฮะติดตั้งเลยหน้าร้านนะครับ ดู ไหน อันนี้เงามากเลย
ก็มันหนาหน่อยเนาะ
มันหนาเกินเนาะแต่เริ่มเนาะแบบเนี้ย แต่ก็อย่างว่าแหละแล้วแต่คนชอบดูครับรถพ่วงหัวลากมาใส่เต็มเลยอ่ะ ดูครับ บังฝุ่นเต็มไปหมดครับ โอ้รับติดตั้งครับบังฝุ่นรถนะครับ โอ้กองอยู่หน้าร้านอื้อเลย นี่ครับฝั่งนี้ก็จะติดตั้งหางเทเลอร์ครับ พวกรถหัวลากพวกอะไรก็มาติดกันเยอะครับ อันนี้ก็น่าจะเพิ่งใส่ใหม่ อะไรแต่งก็มีครับ เออ อะไรแต่งก็มี ของใหม่เยอะเลยอ่ะอันใหม่นะอันนั้นน่าจะผ้าใบใหม่นะ ใช่ไหม นั่นน่ะใหม่เลยอ่ะ เจอันมาเอาอยู่นี่เลยประจำเลย เอาไปบ้านเนี่ยเป็นม้วนเป็นม้วน <laughs> เยอะมากเยอะมาก <coughs> โอ้ถ้าม้วนใหญ่นี่ไม่ใช่เกือบเป็นแสนนู่น หลายหมื่นนะเนาะ
เนี่ยน้องแสนกว่า
ไอ้นั่นนะม้วนแสนกว่า
สองแสน สองร้อยเมตรเหรอ
ม้วนใหญ่แสนกว่าอันนี้ก็น่าจะเกือบเป็นแสนแล้วมั้งนี่
ก็เฉพาะกองทุนที่อยู่หน้าบ้านที่อยู่แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง ไอ้ที่อยู่โกดังไอ้นี่
นั่นแหละ
อันนี้เหมือนมันคุณใหม่เลยแสนอ่ะ
ของใหม่
เนี่ยเนี่ย
อันนี้ของใหม่มันมีเป็นมีให้เลือกสองราคามีของใหม่กับของมือสอง
อืม อะไรแต่งก็มี
เดี๋ยวเราใส่ก็ลูกค้าชอบให้ใส่เยอะ
อืม รับใส่ด้วยนี่ เขาก็ติดตั้งมงกุฎด้วยติดตั้งด้วยขายด้วย
นั่นแหละสำหรับใครที่มองหาบางทุนอยากผ่านมาฝั่งนี้ก็มีร้านนี้เลยเราไม่ต้องไปตกดินอะไร
อันนี้สะพานเขาเรียกอะไรอ่ะ
ปากช่อง
ปากช่อง
ครับ ลงจาก ลงจากลำตะคองมา
เขื่อนเขื่อนลำตะคองมาก็
ถ้ามา ถ้ามาจากกรุงเทพ ก็ก่อนถึงลำตะคอง
เออ มาจากกรุงเทพก่อนถึงลำตะคองถ้ามาจาก
แต่จะเป็นสะพานข้าม
ทางนู้นมาก็เลยลำตะคองมาก็อยู่สะพานชิดซ้ายมาเลย
มันจะเป็น มันจะเป็นสะพานข้าม
เออสะพานข้ามอะไรไม่รู้ <laughs> เรียบร้อยยัง
นะเรียบร้อยแล้ว
ไปเราไปต่อครับ ได้ยินไหมน่ะ <laughs>
อาโมคุณ
กูจะเริ่มเหยาะยันน้ำ
ช่วยเลยไหม
จะเริ่มเหยาะติงเลยนี่ก็ใส่เขาก็มาใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเลยมาเลยเริ่มเริ่มเลย
ต่อหางวิ่งไปเลย
วัวเฉพาะหางก็ท่วมหัวแล้วแล้วเป๊ะ
อ่ารถสุรินทร์
ฮะ
รถอยู่สุรินทร์ เคสิบัต
เฉลิมพล
เคตบัตตบัต
หนุ่มโคราช
เคตบัตตบัต
วันนี้ก็ พามาอยู่ ที่เข้าเขตสระบุรียังเนี่ย
โคราช
ฮะ โคราชเหรอ
น้องสาหร่ายตรงนี้ลำตะคอง
ลำตะคอง ร้านขายกันฝุ่นครับร้านนี้ใหญ่สุดแล้วมั้งเสียน
ครับมันมันก็มีบางร้านเขาก็สามารถเอาของใหญ่มาได้เยอะอยู่แต่ร้านถ้าว่าบริเวณเขตนี้ร้านนี้ใหญ่
เนาะ อ๋อ เขตนี้เนาะเขตแถวๆนี้ร้านนี้น่าจะโอเค
ตอนนี้แกขายได้หมดแล้วเพราะแกส่งไปชุมชน
อ๋อชุมพลก็มาเอานี่เหรอ อ๋อ แถวเขตบ้านเราน่าจะเบาแถวนี้น่าจะเยอะอยู่เนาะ เสี่ยอั๋นก็มาเอาอยู่นี่
ปลาที่ทองของ ของใหม่กับของมือสอง
เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อครับปลายทางเราอยู่ที่สุพรรณบุรีครับ ตอนนี้เรายังไม่ครึ่งทางเลยนะพี่น้อง <laughs> โอ้โอ้โอ้ โจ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  ยาวไปครับ เส้นทางอีกยาวไกล ก็ มาความเป็นเพื่อนครับพอไม่ง่วงนอน <laughs> มาความเป็นเพื่อนเขาครับ ขานี้ก็มานอนเป็นเพื่อนเขาครับ <laughs> อูดอูดครับอูดอูดก็มา กล้องนะฮะไม่กลัวครับขานี้ ไปอย่างเดียว เดินเดินมีเรื่อง <laughs> โอ้ไม่ตีไหน ปลาสวรรค์ตาฮีโร่ทาโร่ครับ โอเคครับเวลาได้แล้ว <laughs> เราติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ